วันนี้เราจะพาไปติดตามภารกิจสำคัญของนักศึกษาวปอรุ่นที่ หกสิบเจ็ด หมู่ไก่ฟ้า ได้รับแนวทางจากพลเอกทรงวิทย์หนุนภักดีผู้บัญชาการทหารสูงสุดที่ได้มอบนโยบายวปอยุคใหม่ต้องสร้างประโยชน์ให้กับประเทศไทย เพื่อสร้างความมั่นคงและสร้างความยั่งยืนให้กับพี่น้องประชาชน หมู่ไก่ฟ้าจึงได้จัดทำโครงการ The Ten One N Ten Ways ไก่ฟ้ารวมใจคืนผืนป่าไทยให้ชุมชน นำผลผลิตสร้างอาชีพสู่ความยั่งยืน โดยกำหนดเป้าหมายไปที่สร้างอาชีพให้กับพี่น้องประชาชนที่เขาอีโต้จังหวัดปราจีนบุรี และสร้างคาร์บอนเครดิตเพื่อในอนาคต ชาวเขาอีโต้จังหวัดปราจีนบุรีจะได้นำไปสร้างรายได้ให้กับชุมชนในระยะยาว โครงการของเราได้แบ่งออกเป็น สาม ระยะด้วยกัน ที่จะสร้างรายได้ให้กับพี่น้องประชาชน สร้างรายได้ระยะยาวก็คือ ปลูกป่าสร้างคาร์บอนเครดิตนำไปขายในอนาคต และระยะกลางรวมถึงระยะสั้น ส่งเสริมให้กับพี่น้องประชาชนที่เขาอีโต้ปราจีนบุรี ปลูกกล้วยเพื่อเป็นพืชเศรษฐกิจ ปลูกง่ายและก็ได้ผลไว โดยนำพันธุ์กล้วยจากจังหวัดชุมพร นำไปมอบให้กับพี่น้องประชาชน ได้รวมกลุ่มในการที่จะจัดตั้งวิสาหกิจชุมชน เพื่อจะได้พื้นที่จำนวนมาก และเกิดแรงบันดาลใจในการที่จะขยายและก็สร้างอาชีพสู่ความยั่งยืน
สมาชิกหมู่ไก่ฟ้าวปอหกเจ็ดนะครับวันนี้ก็มาทำโครงการ The Ten นะครับเราดูทั้งสามมิติทั้งทางด้านเศรษฐกิจสังคมแล้วก็สิ่งแวดล้อมนะครับทางด้านเศรษฐกิจเนี่ยเราส่งเสริมให้ชุมชนในพื้นที่ได้รับการฝึกอาชีพทำในเรื่องการพัฒนาแปรรูปกล้วยเล็บมือนางแปรรูปเป็นกล้วยตากมีการทำไซรัปจากกล้วยครับต่อยอดไปถึงขั้นสุราที่ทำมาจากกล้วยนี่ก็เป็นเรื่องเศรษฐกิจนะครับเรื่องสังคมเราส่งเสริมให้ชุมชนมีการจดทะเบียนเป็นวิสาหกิจเพื่อสังคมนะครับนี่ก็เป็นการส่งเสริมทางด้านสังคมให้มีการทำกิจกรรมร่วมกันด้านสิ่งแวดล้อมส่งเสริมให้มีการปลูกป่าเป็นป่านันทนาการซึ่งเป็นโครงการของกรมป่าไม้ด้วยก็ได้มีการเชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่ด้วยนะครับช่วยกันส่งเสริมให้โครงการ The Ten ที่เขาอีโต้สามารถสร้างพัฒนาให้ชาวชุมชนในพื้นที่เนี่ยมีเศรษฐกิจมีสุขภาพแล้วก็มีความสุขอยู่ดีกินดีมากขึ้นครับ
วันนี้ก็มีโอกาสเข้ามาร่วมกับโครงการของทีมไก่ฟ้าวปอหกเจ็ดนะคะ ทางคณะอุตสาหกรรมเกษตรดิจิทัลเนี่ยค่ะ มีองค์ความรู้หรือว่าศาสตร์ทางเทคโนโลยีเรื่องการแปรรูปนะคะ เมื่อชุมชนสามารถปลูกกล้วยเล็บมือนางเนี่ยค่ะ ผลผลิตที่ได้ทางคณะเราก็สามารถนำผลผลิตนำมาแปรรูปและเพิ่มมูลค่าได้ หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าองค์ความรู้ของทีมงานของคณาจารย์มหาวิทยาลัยเอามาใช้ประโยชน์ได้ร่วมกันกับโครงการของไก่ฟ้าวปอหกเจ็ด เพื่อเข้าไปสู่การตลาดแล้วก็เป็นที่ยอมรับของผู้บริโภคในอนาคตนะคะ
โครงการนี้เป็นโครงการที่ดีมากเลยค่ะ เราก็ได้รับความรู้สิ่งต่างๆ มากมายจากโครงการไก่ฟ้า เราจะนำไปพัฒนาในหมู่บ้านของเราให้ดีขึ้น
ก็รู้สึกดีใจนะครับ ได้ความรู้ทำผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ ก็น่าสนใจดีครับ ก็ขอบคุณทางพี่ไก่ฟ้านะครับที่ให้โครงการดีๆมา
ค่ะก็กิจกรรมที่จะทำร่วมกับพี่ๆกลุ่มไก่ฟ้าวปอรุ่น หกสิบเจ็ด นะคะก็เป็นการปลูกฟื้นฟูสภาพป่าในบริเวณป่าสงวนแห่งชาติป่าน้ำตกเขาอิโต้ค่ะในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้เกิดไฟไหม้ใหญ่นะคะก็ทำให้พื้นที่เสียหายไปประมาณพันกว่าไร่ก็พี่ๆวปอนะคะรุ่น หกสิบเจ็ด ก็จะมาเป็นส่วนหนึ่งของการร่วมที่จะฟื้นฟูสภาพป่าสงวนแห่งชาติให้กลับมามีความอุดมสมบูรณ์เหมือนอย่างเดิมนอกจากนี้ก็ยังจะมีการไปสนับสนุนชุมชนโดยรอบค่ะไปส่งเสริมการประกอบอาชีพของชุมชนจะเป็นการสร้างความอุดมสมบูรณ์แล้วก็ความยั่งยืนให้กับชุมชนได้ค่ะ
สำหรับโครงการ The Ten One N Ten Ways ของหมู่ไก่ฟ้าวปอ หกเจ็ด ถือได้ว่าเป็นโครงการที่ตอบโจทย์ สร้างอาชีพและสร้างความยั่งยืน สร้างความสุขให้กับชุมชนอีกด้วย